นี่ค่ะทุกคนข้าวมันก็จะนิ่มๆแบบนี้นะเนี่ยค่ะ นี่นิ่มนะ เนี่ยค่ะออกแฉะเล็กๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เรามีวิธีดีๆมาแบ่งปันกันค่ะ ถ้าเราหุงข้าวแฉะจะทำยังไงนะคะ เราจะมีวิธีแก้แบบไหน มีวิธีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เราก็จะมาตวงข้าวนะคะ นี่เราใช้ข้าว สองถ้วยนะคะ แบบนี้เพราะเราทานกันสองคนนะคะ ก็จะหุงข้าวปกติเลย จากนั้นก็จะนำข้าวไปซาวกันค่ะ เราก็จะนำข้าวของเรานะคะ มาซาวสักสองครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ เอาสิ่งสกปรกออก นี่ค่ะ หลังจากที่เราซาวข้าวของเราเสร็จนะคะ เราก็จะเทน้ำลงไปค่ะ นี่ น้ำเปล่านะคะ โดยปกติแล้วข้าวเนี่ยสอง สองเอ่อถ้วยเนี่ยนะคะ น้ำก็จะประมาณนี้ ประมาณครึ่งข้อหรือเกือบข้อนะคะ นี่ประมาณนี้ก็พอแล้ว โดยปกติที่เราหุงกันนะคะ อันนี้ข้าวเขาจะอ่อนนะคะ เราก็เลยจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะ แต่ถ้าของใครข้าวแข็งก็ประมาณข้อหนึ่ง อันนี้ไม่ถึงข้อนะคะ แต่ทีเนี้ยเราจะมาทำให้ดูว่าถ้าข้าวแฉะเนี่ย เราจะแก้ไขยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปอีก นี่ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าแฉะแล้วนะเนี่ย เพราะว่าข้าวเขานิ่ม นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปอีกนิดนึงให้ดูนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกดหุงปกติเลยค่ะ เราก็นำหม้อของเรานะคะ เช็ดก้นให้เรียบร้อยนะคะ ให้แห้งเลย ปิดฝา กดหุงไว้ปกติเลยค่ะ แล้วเราก็รอจนกว่าตัวข้าวเนี่ยจะเด้งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวก็ดีดแล้วนะคะ นี่ก็สุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูด้านในนะคะ นี่ค่ะทุกคน ข้าวมันก็จะนิ่มๆแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่นิ่มนะ เนี่ยค่ะ ออกแฉะเล็กๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ วิธีแก้นะคะ ก็ให้เรานำขนมปัง แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ลงไปสักสามแผ่นนะคะ แบบนี้ ตัวขนมปังเนี่ยจะช่วยดูดความชื้นจากตัวข้าวนะคะ ให้เม็ดข้าวของเราเนี่ยไม่แฉะ แต่ว่าถ้าของใครแฉะจะเหลวจะเละนี่ไม่ได้เลยนะคะ ต่อให้ขนมปังเป็นแถวก็ไม่สามารถที่จะดึงเขากลับมาได้นะคะ ต้องแฉะประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ก็ยังเป็นตัวอยู่แต่ว่า เขาก็ดูน้ำเยอะๆไปเนาะ อย่างเงี้ยแก้ได้นะคะ ถ้าแฉะไปแล้วหรือว่ามากเกินไปนี่แนะนำให้ไปทำอย่างอื่นนะคะ ข้าวต้มข้าวต้มอะไรก็ว่ากันไปนะ จากนั้นนะคะพอเราใส่ขนมปังลงไปแล้วเนี่ย จะปิดฝาค่ะ นะคะ แล้วก็กดค่ะ กดหุงอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้ให้ตัวขนมปังเนี่ยเขาดูดความชื้นออกมานะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ พอเขาเด้งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ นี่ค่ะ พอหม้อข้าวของเรานะคะ ดีดขึ้นมาแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีนะคะ ให้ตัวขนมปังเนี่ยเขาดูดความชื้นออกไปให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ผ่านไปห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้าวของเรานะคะ นี่จะเห็นได้ว่าตัวขนมปังดูดิคะ ชุ่มมากเลยค่ะ แฉะไปเลยขนมปัง <laughs> นี่เขาก็จะดูดน้ำนะคะ ตัวข้าวที่มันจะแฉะเนี่ยออกมานะคะ เมื่อกี้เราใส่ไปสามแผ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ข้าว นี่สุกสวยแล้วค่ะ อันนี้ทานได้แล้วนะคะ นี่ประมาณนี้ก็พอแล้ว ข้าวที่ออกมาก็นี่ค่ะ ตัวสวยน่าทานแบบนี้เลยนะคะ นี่ยังร้อนๆอยู่เลย ทานได้แล้วค่ะ แบบนี้นะ หรือถ้าของใครเอาช้อนตักแล้วยังแฉะอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็ใส่ตัวขนมปังลงไปอีกค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่เรานำมาฝากกันนะคะ ในการแก้ไขข้าวแฉะนะ ว่าเราควรจะทำยังไงนะคะ นี่ให้ออกมาตัวสวยนะคะ น่าทานแบบนี้เลยนี่ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ